ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายโนบิ หรือโนบิตะรอเยอร์ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ น้องจักรีก่อนจะโพสต์จะลงคลิปอะไรให้ตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงก่อนนะครับ ไม่ใช่ฟังจากคนอื่นมา แล้วกลัวจะไม่ได้ยอดไลค์ยอดวิว กรณีที่น้องจักรีนำข้อมูลจากสำนักงานกฎหมายผม และข้อมูลส่วนตัวในคดีที่ว่าจ้างระหว่างทนายความและลูกความไปโพสต์ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากลูกความและทำให้เสียหายนั้น ลองไปหาฟังคลิปใน YouTube นะครับ ว่าน้องเขาพูดอะไรบ้าง และมาอ่านข้อเท็จจริงจากตัวเจ้าของคือคุณออยลี่ หนังคนละม้วนเลย พี่ไม่เคยว่าร้ายหรือรังแกน้องเลยนะครับ อีกอย่างถ้ามีความผิดตามที่น้องอ้างถึง ลูกความพี่คือผู้เสียหาย ไม่ใช่น้องจักรีนะครับ ไม่ต้องไปเดือดร้อนแทนคนอื่น เรื่องของตนเองก็เอาให้รอดก่อน งานนี้สำนักงานกฎหมายพี่ใช้สิทธิปกป้องชื่อเสียงเต็มที่นะครับ ทั้งทางแพ่งทางอาญา ก่อนจะแฉใคร หาข้อมูลก่อนดีๆ ระวังจะเป็นข้อมูลเท็จ อย่าใจร้อน เช็คดีๆ ไม่งั้นคดีจะบาน เก่งในโซเชียล แต่จะโดดเดี่ยวในห้องขังนะครับ เรื่องนี้น้องเปิด น้องก็คงต้องรับผิดชอบในการกระทำของตนเอง ฝากให้คิด ไม่รับคำขอโทษ รับกรรมอย่างเดียว เลิกได้แล้วคอนเทนต์บาป เอาเวลาไปทำประโยชน์เพื่อสังคมบ้าง ซึ่งสืบเนื่องนะครับจากที่จักรีแบ่งปันน้ำใจคนไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ เสียเงินรวมแล้ว 300,000 กว่าบาท คดีไม่คืบหน้า เอาความดังที่เคยช่วยลุงพลทำให้ลูกความมั่นใจว่าตัวเองเก่ง ดังทำให้คดีนี้ ลูกความต้องไปเสียเงิน กู้หนี้ยืมสิน มาเพื่อจ้างค่าทนายราวๆ 300,000 บาท คดีปัจจุบันไม่คืบหน้า ทิ้งลูกความหนี ตามใบเสร็จ 175,000 บาท จ่ายเงินสดอีกรวมๆเป็น 300,000 บาท ใครเอ่ย ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าดิ้นนะครับ คดีนี้ไม่คืบหน้า เอาเงินไปแล้ว ปล่อยให้ร้อยเวรสอบสวนแต่ตัวเองน่ะ รอช่วยตอนขึ้นศาลอย่างเดียว ไม่ไปกับลูกความ เวลาไปสอบปากคำ ปล่อยทิ้ง แฮชแท็ก คดีปลอมแปลงเอกสาร เรามาฟังความคิดเห็นจากชาวเน็ตนะครับที่เป็นแฟนคลับของทนายโนบิ คนแรกบอกว่า ไม่ต้องยืนให้สูงไม่ต้องยืนให้เด่นแค่ยืนให้เป็นไม่ต้องล้มก็พอ ผมขอให้พี่ทนายโนบิผ่านทุกปัญหาไปได้อย่าไปสนขยะสังคมที่อยากมีตัวตนบนโลกออนไลน์เลยครับปล่อยให้มันไปตายอยู่บนโลกของความเป็นจริงเถอะนะครับสู้ๆครับพี่ถัดมานะครับบอกว่า เด็กแบบนี้น่ะควรส่งเข้าสถานพินิจได้แล้วจ้าทนาย เนื่องจากจะทำให้สังคมเสื่อมและเป็นภาระสังคมเด็กคนนี้ควรได้รับการบำบัดจิตใจด่วนถัดมานะครับบอกว่า สั่งสอนไอ้เด็กเหลือขอให้หลาบจำค่ะ จัด ไปค่ะคุณทนายสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดประเด็นดราม่าของทนายโนบิกับจักรีแบ่งปันรอยยิ้ม ซึ่งคุณออยลี่ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับ จากเหตุการณ์สถานการณ์ตอนนี้นะคะเรื่องทนายโนบิทิ้งลูกความนั้นไม่เป็นความจริง ออยลี่เป็นลูกความของทนายโนบิ คนที่ถูกพูดถึงในโพสต์นี้จริงค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดและใช้ออยลี่เป็นเครื่องมือของบุคคลที่ไม่หวังดีออยลี่จึงขอชี้แจง ข้อเท็จจริงดังนี้ค่ะ เงิน 300,000 ที่พูดถึงกันจริงๆแล้วค่าว่าความไม่ได้ถึง 300,000 บาทอย่างที่ในโพสต์ระบุ เงินที่จ่ายไปให้ทนายไปนั้น แยกเป็น 3 เรื่องคือ เรื่องจดลิขสิทธิ์จำนวน 20,000 บาททนายจัดการให้เรียบร้อยค่ะได้รับเอกสารสิทธิ์แล้ว เรื่องที่ 2 ฟ้องคดีหมิ่นประมาทที่ออยลี่ถูกใส่ความคดีนี้ศาลตัดสินเป็นที่เรียบร้อย ในวันที่ 17 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมาออยลี่ชนะคดีจำเลยได้รับโทษและชดใช้ค่าเสียหายให้ออยลี่ เรื่องที่ 3 ซึ่งเป็นคดีปลอมแปลงลายมือชื่อและปลอมแปลงเอกสารที่พูดถึงกันตอนนี้ อยู่ในช่วงดำเนินการของพนักงานสอบสวนในการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง เนื่องจาก ได้มีการส่งพิสูจน์ลายมือชื่อให้ผู้เชี่ยวชาญรับรองและตัวผู้ต้องหาได้รับการปลอมแปลงและใช้เอกสารหลายครั้งในการสั่งจ่ายเช็คด้วย จึงต้องฟ้องทุกกระทงทำให้พนักงานสอบสวนต้องใช้เวลาในการทำสำนวนทนายโนบิไม่ได้ทิ้งค่ะ แต่เรื่องอยู่ในช่วงกระบวนการของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ถามว่าช้าไหมออยลี่ก็คิดว่ามันนานแต่ก็พอเข้าใจ ได้เพราะมีเอกสารเยอะ และสอบพยานที่เกี่ยวข้องหลายคนแถมมีโควิดมาอีก ส่วนที่บอกว่าทนายความไม่ไปร่วมสอบปากคำเลยนั้นไม่เป็นความจริงเพราะคดีที่ว่าจ้างนั้นมีทนายความดูแลอยู่3ท่าน ไม่ใช่เฉพาะทนายโนบิ ทนายไม่ได้ทิ้งแค่รอตามกระบวนการ ส่วนเรื่องเอกสารที่ส่งให้ไปนั้นออยลี่แค่ส่งไปปรึกษาเพียงเท่านั้น เราแค่ต้องการอยากจะปรึกษา ออยลี่ ไม่ได้อยากให้เกิดเหตุการณ์ใช้ออยลี่มาโจมตีทำร้ายทนายความของออยลี่ ออยลี่ไม่ขอยุ่งเกี่ยว และอย่าเอาออยลี่เข้าไปเป็นเครื่องมือในการทิ่มแทงของคุณ #เห็นใจฉันบ้าง ฉันลำบากใจ ฉันเหนื่อยใจมาก ที่มาตอบปัญหาแบบนี้ ซึ่งสืบเนื่องนะครับ จากที่คุณออยลี่นั้นได้แคปโพสต์ของจักรีแบ่งปันน้ำใจคนไทยนะครับ ที่ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพนะครับ โดยมีข้อความดังนี้ เสียเงินรวม 300,000 กว่าบาท คดีไม่คืบหน้า เอาความดังที่เคยช่วยเหลือลุงพลทำให้ลูกความมั่นใจว่าตัวเองเก่ง ดัง ทำให้คดีนี้ลูกความต้องไปเสียเงิน กู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจ้าง ค่าทนายราวๆ 300,000 บาท คดีปัจจุบันไม่คืบหน้า ทิ้งลูกความหนี ตามใบเสร็จ 175,000 บาท จ่ายเงินสดอีก รวมๆเป็น 300,000 ใครเอ่ย ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าดิ้นนะครับ คดีนี้ไม่คืบหน้า เอาเงินไปแล้ว ปล่อยให้ร้อยเวรสอบสวน แต่ตัวเองน่ะรอช่วยตอนขึ้นศาลอย่างเดียว ไม่ไปกับลูกความ เวลาไปสอบปากคำ ปล่อยทิ้ง #คดีปลอมแปลงเอกสาร คดีน้องชมพู่ หมอปลาพูดว่าตนไม่ทราบว่าใคร สั่งให้ลุงพลปักธูปกลับหัว แต่คิดว่าน่าจะเป็นหมอธรรมทางจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ตนยอมให้คนมองว่าตนเป็นคนไม่ดี แต่ที่จริงแล้วตนไม่รู้เรื่องอะไรเลย แม้กระทั่งการกินถ่าน หมอปลาก็ไม่รู้เรื่อง ที่สำคัญตนไม่มีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์อยู่แล้ว แต่ตนนั้นก็ต้องมาขอขมายายอุ่น ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านกกอก เพราะกลัวชาวบ้านจะไม่สบายใจ และที่ทำไปเพราะสงสารครอบครัวของบุคคลคนนั้นจะไม่มีที่ยืน อย่างไรก็ตามในตอนแรกตนจะเดินทางมาที่กกอกหลังจากที่คดีน้องชมพู่เงียบไป แต่ตนรู้สึกร้อนรุ่มจากการกระทำของอีกฝ่ายที่ด่าทอด้วยคำหยาบคาย จึงตัดสินใจรีบเดินทางมาขอขมา วัตถุประสงค์หลักตอนนั้น ตนนั้นต้องการให้เขามีที่ยืนในสังคม ตนช่วยเขาเพราะตอนนั้นเปรียบเสมือนคนกำลังจะจมน้ำ ตนไม่รู้ว่าเขาดีหรือชั่ว แต่ตนนั้นต้องช่วยชีวิตเขาไว้ก่อน ด้านพระอธิการบุญมา กล่าวว่าอาตมานึกว่าหมอปลาเป็นคนแนะนำ ซึ่งสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านกกอกเคารพนับถือ ตอนที่ครอบครัวน้องชมพู่มีพิธีสาบานอาตมาก็ ไม่อยากให้สาบานเพราะอยากให้ดีกันทั้งสองฝ่าย แต่ครอบครัวของเขาก็ประสงค์ที่จะสาบาน อาตมาก็ไม่ขัด เพราะที่ผ่านมาชาวบ้านที่สาบานก็ไม่มีใครเป็นอะไร พระอธิการบุญมาพูดอีกว่า วันที่สาบานวันนั้นอาตมาก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงไม่ดื่มน้ำสาบาน จากนั้นหมอปลาได้ขอพระอธิการบุญมาดื่มน้ำที่ใช้ในการสาบาน ซึ่งมาจากวัดถ้ำภูผาแอก น้ำดังกล่าวมาจาก ก๊อกที่ตาชาญ ตาน้องชมพู่ นำมาดื่มในพิธีสาบานดังกล่าว และนำใส่กระบอกน้ำมาให้หมอปลาดื่ม พระอธิการบุญมาได้นำน้ำที่เตรียมไว้ส่งให้หมอปลาดื่ม ซึ่งพอหมอปลาได้ดื่มน้ำจนหมด พร้อมบอกว่าดื่มน้ำแล้วสดชื่น เนื่องจากเดินขึ้นเขารู้สึกกระหายน้ำ หลังทำพิธีขอขมาหมอปลาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนหน้านี้ตนกดดันหลายๆอย่าง ตนจึงมาสารภาพและมาขอขมาพระอธิการบุญมา เพราะก่อนหน้านี้ทุกคนคิดว่าตนเป็นคนให้ลุงพลปักธูปกลับหัว ตนได้มาพูดในวันนี้ เหมือนทำให้ ตนได้คลายความจริง ฝั่งนั้นเขาได้ด่าตนด้วยคำหยาบ ตนจึงต้องมาขอขมาในวันนี้ ถึงแม้ตนจะเคยพูดเหน็บแนม แต่ตนนั้นไม่เคยว่าเขาด้วยคำสัตย์เดรัจฉานแบบนี้